รุ่นนี้นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ฝาเครื่องถูกเปิดแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ฝาเครื่องไม่รู้วางไว้ไหน ไขมาแบบนี้น็อตไม่มีนะครับ ทีนี้สิ่งที่มัน สิ่งที่พอที่มองดูได้ก็ ไม่มีอะไรตัวไหนที่มันเป็นควันออกมานะ พูดถึงเนี่ยไม่เห็นไม่เห็น เท่าที่มองดูนะ นะครับ มุมนี้นะ นะครับ เป็น power amp ติดรถยนต์นะครับ ตัวนี้สี่ channel นะครับ อืม เนี่ยครับ นะครับ ไม่มีนะครับ ทีนี้เอาคร่าวๆก่อนดีกว่า เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือเครื่องถูกไขฝามาแบบนี้ สกรูอะไรก็ไม่มีน็อตไม่มีมานะครับ ได้มาแต่ฝา ฝาน่าได้อยู่ ไฟไม่ต้องปล่อยเข้าไปก็คร่าวๆก่อนดีกว่าเนาะ นี่ภาคใหญ่ไฟเนี่ยภาคใหญ่ไฟช็อตไหม เด้งซ้อนมาขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างใช่ไหมเนี่ย อืม ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างได้อยู่ ฟิวอยู่ข้างในนะรุ่นนี้ เออแปลกเหมือนกันไหม ฟิวอยู่ด้านในเนี่ย อ่า ฟิวไม่ขาดนะครับ ทีนี้ ซี อี ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างวะเนี่ย ไม่ขึ้นสองข้างอยู่เว้ย ดูเข็มมิเตอร์นะครับ ดูเข็มมิเตอร์ ถ้าช็อตก็จะขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นเต็มแบบนี้นะ อืม ตัวนี้ปกติมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะพูดถึง แต่มันขึ้นแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่ถึงกับช็อตหนักนะ ช็อต ช็อตไม่ถึงนี่อะไร อืม เหมือนกันเลย อืม เหมือนกันเนาะ อืม ตัวนี้ต่างไปนะ ตัวนี้ต่างไปอ่ะ ต่างเยอะเลย ต่าง ต่างจากเพื่อนนะครับ ดูที่เข็มนะ น่าจะต่างจากเพื่อน ดูเพื่อนมันจะประมาณเนี้ย นะครับ ประมาณเนี้ย แต่ไอเนี่ย อืม ต่างไปอยู่ มีปัญหาเปล่านะ โอ้ มีรอยด้วยนะ มีรอยดำๆด้วยนะ นะครับ จะดำๆอยู่เนี่ย เนี่ย นี่แต่ว่าดำนี่ไม่ใช่นะดำนี่กาวนะดูนะครับ คุณสังเกตไหม ดำตรงนี้นะกาวนะครับกาว เนี่ยมันมันจะเป็นอยู่เนี้ยเหมือนกับว่ามันร้อนทะลุออกมาจากทรานเตอร์มาดูมันจะใช่ไหมนะครับ โอ้นี่ไงเป็นจริงแล้วครับ โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มาดูนะครับ นี่ไงเห็นไหมครับ อือหือ นี่เนาะ นะครับหนักเลยนะครับ ตัวนี้เสียแล้วนะครับ ก็คือทะลุเลยนะครับนะ ตัวนี้มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ตัวที่มันช็อตหนักนี่ออก มาดูการขึ้นของเข็มมิเตอร์นะครับ เอาตัวช็อตหนักออกแล้วนะ นะครับเป็นยังไงบ้าง เออเริ่มขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแล้ว เออใช่นะครับ เนี่ยเนี่ยขึ้นแล้วก็ลงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อืม ตัวนี้ไม่ใช่ อืมมันขึ้นแล้วก็ลงแบบเนี้ย นะครับ อืม โอเคถ้ามันเป็นเช่นนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือต้องรื้อออกมานะครับ นะครับนี่ให้รู้ว่าในส่วนนี้ก็คือมีทรานเตอร์ตัวนี้ ที่มันเสียหายหนักอยู่นะครับสุดท้ายเราก็ต้องรื้อออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขี้เกียจรื้อออกมานะเพื่อนก็ตัดขาพวกนี้แล้วก็ซ่อมได้เลย แต่งานมันจะออกมาไม่ดีนะแบบนั้นนะครับ เนี่ยตัดขาอุปกรณ์ตัดตัวนี้ให้มันเหลือหน่อยเนี่ย แล้วทีนี้ก็เปลี่ยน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 อันนี้เร็วดีแต่ว่างานมันจะไม่ มาออกมาไม่ดีครับ มันจะสู้แบบที่ถอดออกมาแล้วซ่อมไม่ได้ โอเคนะครับ มันอาจจะมีตัวอื่นช็อตอยู่นะพูดถึงนะครับ นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดออก โอเคเดี๋ยวเรื่องมานะครับ นี่เห็นแล้วว่ามีตัวนี้ ที่มันเสียหายหนักแล้วก็อยู่ช anel นี้นะครับเขาก็ทำมาดีนะพูดถึง นี่แต่ละช anel ก็จะ ล้อมรั้วไว้อยู่เนี่ย รั้วขาวก็เนี่ย <laughs> นี่ครับ นี่ภาคจ่ายไฟนี่ครับ switching พอมาทางนี้แล้ว switching มาเรียบร้อยแล้วก็ regulate นะฮะ rectify สิ rectify filter นะครับ แล้วทีนี้ก็ภาคขยายนี่ครับ สี channel ตัวนี้ก็ พวก ปรีแอม พวก cross พวกอะไรอยู่เนี่ย โอ้สุดยอด เรื่องมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมมีลายวงจรขาดด้วยนะครับดำๆอยู่ นะครับจากนี่มานี่นะครับ ขาดเลยเนี่ยโอ้โหยอดจริงเลย นะครับนี่ตัวด้านบนนี่ผมแกะตัวนี้ออกตัดออกไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้แหละทีนี้ก็มาอยู่ในอีก channel หนึ่งนะครับเออไม่ใช่ channel หนึ่งสิอีกตัวหนึ่ง ทำงานคู่กันในสองตัวเนี้ยต่อหนึ่ง channel นะครับ ทีนี้ก็หลักใหญ่ใจความก็คือถ้ามีตัวหนึ่งช็อตแล้วอีกตัวหนึ่งก็ต้องดูให้ละเอียดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นช็อตหนักแล้วปุ๊บเปลี่ยนแต่ตัวเดียวเนี่ยตัวนี้ยังไม่ดูก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในงานพวกนี้เนี่ยถ้ามีอะไรตัวไหนที่มันเสียอยู่เนี่ยถ้าเราใส่เข้าไปก็อาจจะส่งผลให้กับ ส่งผลผลถึงตัวไอ้อะไรที่ใส่เข้าไปเนี่ย เสียหายได้อีกนะ ว่ากันไปพี่น้อง โอเคนะครับ ดำเนินการ ให้แกะออกมาก่อน นะครับ ถอดออกมา อืม หมดแรงมัน ไม่ค่อยได้การเลยนี่ไหม ต้องใส่ตะกั่วเข้าไปด้วยนะครับ ดูดเลยไม่ได้มันไม่ละลายในตะกั่วเนี่ย ก็เลยต้องเอาตะกั่วใส่เข้าไป ถึงจะ ดูดได้นะครับทีนี้ <laughs> เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็แทบไม่ละลายเลยเนี่ย อ่าหลุดออกมา แล้วมาดูว่าไอตัวคู่กันนี่เป็นไงบ้าง นี่นะ เบอร์ เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ดี เจ็ดหนึ่งแปดนะตัวนี้ ดูนะเสียหรือเปล่านะครับอีกตัวหนึ่งดำปิดปีไปแล้ว เอาดีเหรอ ใช้ได้นะครับตัวนี้ โอ้โหแต่ว่าตัวนี้พังมากเลย เนี่ยช็อตแล้วสองข้างใช่ไหม ถึงกันหมดเลยทุกขาเลย ตัวนี้ถึงขั้นนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้แปลกจริงไม่เสีย เรื่องจริงนะ เนี่ยขึ้นสองครั้งเนี่ย คูณเยอะๆหน่อย เนี่ยก็ไม่เป็นไร โอเคครับค้นหาจุดเสียซะ นะครับ ทำเหมือนผมกล่าวแหละ ค้นหาแต่ละชแนลนั่นแหละนี่ก็ มาถึงขั้นตอนที่จะต้องต่อไฟเข้านะ เห็นไหม ไอ้ตรงบวกลบมันเนี่ยไอ้ไอ้บวกกับรีโมทนี่ก็ต่อใส่กันไว้อย่างนี้อ่า นะครับ กาวนี่ก็ ต่อเข้าไป จับ power supply นะ นั่นเปล่าไม่รู้ ทีนี้ไฟก็น่าจะ โอ้เขียวยังวะ เขียวเลยเนาะ ทีนี้ ก็ต้องมาดูว่าไอ้ภาคจ่ายไฟมันทำงานหรือเปล่านะครับ นี่ต่อวงจรแล้วนี่ผมแอบไปต่อวงจรนะไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังก็แค่ต่อจากนี้มานี่เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ทำมาเป็นปีแล้วคลิปวิดีโอก็ได้ อยู่ตรงไหนวะนี่เนาะนี่เนาะนี่วัดไฟตรงนี้หน่อยมันมาหรือยังนะ นี่นะนี่เนาะ ไฟบวกลบมันเนี่ยนะครับ ดูหน่อยว่ามีไฟมายังนะครับ โอ้ได้มาสิบเก้าโวลต์เลยเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ สิบเก้าโวลต์เช่นเดียวกันเห็นไหมมันมีบวกบวกสิบเก้ากับลบสิบเก้าเด้ออยู่นี่เนี่ย อ่าเห็นไหม ไฟมาเลี้ยงวงจรแล้ว switching power supply ทำงานแล้วนี่นะ แล้วทีนี้ก็ ทรานซิสเตอร์ตัวนั้นถูกถอดออกนะนะครับนะแล้วก็ตัวอื่นก็เนี่ย ทีนี้เราก็มาดูว่ามันมีไฟออกลำโพงไหมถ้าไม่มีไฟออกลำโพงก็แจ๋วเลยเนี่ยจุดต่อลำโพงเนี่ยมันจะต้องไม่มีไฟออกมานี่นะ ดู โอ้ยไม่มีไฟหรอกอย่างเงี้ย โอ้ไม่มีไฟหรอก โอ้นี่ก็ไม่มีไฟด้วย อันนี้อุ้ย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 ทำไมมาศูนย์จุดหนึ่งแปดวะมันก็ศูนย์นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ไม่แน่นะเนี่ย อันนี้มันศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้อะไรวะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะเนี่ยมาจากไหนวะ ด้านนี้นะ แวบโอ้ ข้างที่มันเสียนี่เอง เอ๊ะมันจะมีตัวใดเสียป่ะเนี่ยนะ ไม่รู้สิต้องตามหานะครับ <laughs> เพื่อนๆขี้เกียจตามหาก็ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปลองดูเลยนะครับ เป็นอย่างนั้น ผมก็คง ถ้าตามหามันจะเป็นไง เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ ตามหายังไงวะเนี่ยลองดูเนาะลองดูลองดู อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะเพื่อนมือใหม่ของเรานะครับ ช่างฝึกหัดนะก็จะว่าผมพูดนานแล้วเนี่ยนะเสียเวลามากเลยเนี่ย อ่าโอเคนะ มิเตอร์แล้วนี่นะ เราจะวัดเราจะวัดอะไรบ้างเอาดูหน่อย นี่คูณหนึ่งนะนี่นะนี่ครับ โอ้ยคูณหนึ่งโอ้ยมิเตอร์ไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวหาตังค์ซื้อใหม่อยู่นะ อาจจะต้องวัดดูอ่าตัวนี้ โอ้ไม่ขาดเลย ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะเป็นไงบ้าง โอ้ยตัวนี้ก็ไม่ขาดอะไรเงี้ยนะครับวัดไปประมาณนี้นะครับเออไอห้าห้าห้าหนึ่งนี่เป็นยังไงเพื่อนก็วัดดู เดี๋ยวนะ โอ้อย่างนี้ นะครับวัดในวงจรแบบนี้อุ้ยไม่เสียเลยไม่ช็อตเลยอะไรเงี้ยนะครับนะเพื่อนก็วัดไปนะครับ เออเป็นไงนี่เป็นไง โอ้ยไม่เห็นช็อตเลย ตัวนี้เป็นไงเนี่ยอ่านี่เห็นไหมครับเนี่ยวัดไป อุ้ยทำไมมันดีจังเลยไม่เห็นช็อตเลยอะไรเงี้ย เพื่อนก็ทำไป ทีนี้ถ้าไม่มีอะไรช็อตแล้วเพื่อนก็ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาลองเสียงกัน นะโอเคเนาะอย่างนี้เนาะ ง่ายดี ทีนี้ใส่ทรานซิสเตอร์แล้ว ขี้เกียจวัดไง เออขี้เกียจวัดก็เป็นด้วยครับดูนะครับ ตัวนี้มันได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ใช่ไหม ได้ ศูนย์จุดสอง ละ ศูนย์จุดสอง เท่ากันแล้ว เห็นไหม ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปได้ ศูนย์จุดสอง ละ โอ้บ่ายสองแล้วนะเนี่ยคลิปนี้นะครับบ่ายสองนะครับนะ บ่ายสองของวันที่อ่ายี่สิบสี่นะครับ มาลองเครื่องกันหน่อย เปิดเพลงมาเนี่ยนะ นี่เห็นไหม แล้วทีนี้ก็เอาสายลำโพงมาต่อนะครับเพื่อนนะสายลำโพงมาต่อเด้อ นี่สายลำโพง นี่ต่อเข้าสองอยู่นั่นนะ โอ้ยโอ้ย โอเคสองชแนลนี้ดังแล้ว <laughs> จะย้ายหน่อยนึง ย้ายอินพุตแจ็คกระขาดมัน เดี๋ยวมาดูสองชแนลนี้ พอแล้วพี่น้องเอ้ย กรอบเข้าทันเตอร์เสียไปตัวหนึ่ง จบข่าวบ่ายสองแล้วไปหากินเข่ากันมาเนี่ยโอ้ ไปแล้วนะประกอบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วประกอบนะแล้วก็นี่เครื่องเสียงรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะแต่พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ช่างวิทย์ต้องรีบไปเพราะว่าต้องไปกินข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้ดูคลิปนี้ก็เล่าๆนู่นละบ่าย ห้าโมงแรงนู่นละมั้งนี่มันถึงจะลงเสร็จนะครับเพราะว่าผมใช้ การลงแบบเน็ตมือถือนะครับ เดี๋ยวนี้เน็ตก็ไม่ได้เติมแล้วมันเป็นเน็ตฟรี ไม่ใช่เน็ตฟรีเน็ตมันลด speed แล้ว ห้าโมงแรงไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะโอเคครับ ไปแล้วสวัสดีครับ